สวัสดีครับผม ครับคลิปสั้นเมื่อตะกี้นี้เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ คืนวันที่ยี่สิบสามครับผม ในหอพักคนงานเนี่ยนะครับ <laughs> เพราะว่าคนงานก็ อึดอัดแบบว่ามัน <laughs> บีบรัดกันเกินไปครับ บางครั้งออกมาระเบียงหน้าห้องห้องก็ไม่ได้ ก็โดนยามเขาไล่อยู่ประจำเมื่อคืนนี้คนงานก็ลุกเฮกันออกมาเต็มหน้าระเบียงฝั่งโน้นนะครับ ไม่ใช่ฝั่งที่ผมอยู่ ฝั่งโน้นเขาออกมาโห่ใส่ยามครับผมเมื่อคืนนี้ ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงได้มานะครับเมื่อคืนแต่ผมไปถ่ายไว้นิดนึงผมกลัวเขาว่าผม <laughs> ผมไม่กล้าถ่ายนานครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก่อนจะเริ่มอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสิงคโปร์กันผมอยาก สาธิตวิธีการที่จะออกไปทำงานครับผมระบบระเบียบขั้นตอนที่จะออกไปทำงานของแรงงานไทยครับ บางคนก็ยังไม่ได้ออกเลยนะครับ อาจจะไม่รู้ขั้นตอนอะไรเท่าไหร่ครับ ถ้าท่านที่รู้แล้วก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ก็ดูไว้บ้างก็ยังดีครับ เผื่อว่าเราออกไปทำงานเราจะได้ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องครับลาเข้าออกครับก็จะทำยังไง ที่สำคัญที่สุดก็อย่างสถานทูตไทยในสิงคโปร์ก็ออกประกาศเตือนอยู่นะครับว่าทุกคนต้องโหลดแอปพลิเคชัน สาม แอปพลิเคชันนะครับผมอย่าง เอ จี Work Pass เพื่อเช็คสถานะ Work Permit ของเรานะครับผมแล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู เอ็ม โอ เอ็ม Care เพื่อสแกนที่พักครับผม เข้าออกจากที่พักครับผมเวลา เช็คเอาท์จากที่พักเช็คอินที่พักครับผม แล้วก็ Tag Together นะครับวันอีกหนึ่งแอปครับที่เป็นสีแดง Tag Together นี่ก็สแกนออกจากหอพักครับผม สแกนออกจากหอพักแล้วก็ไป เช็ค หมายถึงว่าเราเช็คเอาท์จากหอพักก็ไปเช็คอินที่ทำงานครับ เวลาเลิกงานก็เช็คเอาท์จากที่ทำงาน มาเช็คอินในที่พักอีกทีนึงครับผม มันเป็นอย่างนี้ครับ ก่อนเราจะออกได้แต่ละคนก็ต้อง สแกนอ่า work permit ตัวเองให้ยามเขาดูก่อนนะครับ ว่ายืนยันว่าโชว์เขาว่าเรา work เราเป็นสีเขียวออกได้เขาจึงปล่อยให้ออกนะครับผม ระบบระเบียบก็ยากลำบากพอสมควรครับผม ดูตามขั้นตอนนะครับ
ครับ เริ่มกันที่ เอฟ ดับเบิลยู เอ็ม โอ เอ็ม Care นะครับผม ทุกคนก็ต้องโหลดโหลดแอปในโทรศัพท์ทุกคนเช็คสถานะตัวเองนะครับผม เวชระเบียนอะไรทุกอย่างก็ ก็มี คิว อาร์ code ในห้องพักนะครับ เราก็เอาแอปนี้ในโทรศัพท์ของเราครับผม ไปหา คิว อาร์ code ในห้องพักครับผม กดเข้าไปที่แอปครับผม เอฟ ดับเบิลยู เอ็ม โอ เอ็ม Care นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ในฝาห้องเราที่เขาติดไว้ครับผม สถานะจะเหมือนกันนะครับ เราไปตรงที่มุมขวาแล้วก็มาที่หน้า คิว อาร์ code นะครับผมหน้า Safe at Home นะครับ หน้า Safe at Home แล้วก็ คิว อาร์ code สแกนครับผม แล้วจะขึ้นมาบอกเหมือนกันนะครับ ตัวหนังสือถ้าเวอร์ชันภาษาไทยจะบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านครับผม เวลาออกก็เหมือนกันนะครับ เวลาเข้าก็จะมีบอกเหมือนกันครับผม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Welcome Home ต่อด้วย เอส จี Work Park นะครับ ออกจากห้องแล้วนะครับ นี่ลงมาตรงที่ยามครับ ต้องใช้แอปนี้ เอ ส จี Work Pass สแกน Work Permit ของเราจะออกมาอย่างนี้นะครับ โชว์ให้ยามเขาดู บางคนเขาก็ถาม บางคนก็ไม่ถามนะครับ แต่บางคนเช็คละเอียดมาก ถามว่าจะจะไปไหนก็ไปทำงานก็โชว์ให้เขาดูนะครับ สแกนออกมาเสียงจะดังติ้ง แล้วก็ขึ้นสีเขียว ต่อด้วยก่อนจะออกพ้นจากหอพักนะครับ ประตูหอพักออกไปก็ต้องมีตัวนี้ครับ Check Together สแกน Check Out ครับผม ตัวนี้ เวลาจะกลับมาเข้าหอพักก็ ประตูหน้ายามก็ใช้ตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้เหมือนกัน อันนี้เช็คออกครับ เช็คเอาท์ เช็คเอาท์สถานะนี้จะออกเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ ที่ผมเช็คเอาท์จากที่ทำงานเป็นตัวอย่างครับผมอันนี้ตอนเป็นตัวอย่างเฉยๆครับผม แล้วก็ไปเช็คอินที่ทำงานครับ เช็คอินนะครับนี่เช็คอินจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นการเช็คอินจากเช็คอินที่ที่พัก หรือว่าเช็คอินที่ที่ทำงานจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้าสีน้ำเงินเป็นเช็คเอาท์นะครับ ตรวจสอบด้วยนะครับ อันนี้ก็ กลับเข้ามาครับ เช็คอินเข้าที่พักครับ Safe Entry ครับผม เข้ามาที่พักนะครับ กลับมาแล้ว นี่ก็ขึ้นมาห้องก็ต้องใช้แอปนี้อีกครับ ต้องขึ้นมาห้องก็ต้องมา Safe at Home กับ เอฟ ดับเบิลยู เอ็ม โอ เอ็ม Care นะครับผม ที่ก่อนเหมือนตอนเราไปตอนเช้าก่อนออกไปนั่นนะครับ ที่ข้างฝาหน้าห้องทุกห้องก็มีครับผม ต้องมี คิว อาร์ code ทุกห้องครับผม ที่ทำงานก็ต้องมี คิว อาร์ code ให้เช็ค แล้วก็แล้วก็ที่ยามครับผมที่ประตูหน้าที่พักครับผม อันนี้เฉพาะส่วนส่วนในห้องนะครับ แต่ละห้อง ยินดีต้อนรับกลับบ้าน Welcome Home ครับผม ก็เรียบร้อยครับ อย่างนี้ครับผม
ครับผมเรามาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสิงคโปร์กันต่อนะครับผมอัปเดตดึกไปหน่อยนะครับผมช้าไปหน่อยผมช้าเพราะว่าในห้องผมก็คนอยู่เยอะครับเสียงดังเขาคุยโทรศัพท์อะไรกันก็ว่ากันไม่ได้ครับผมก็รอให้เงียบบ้างมันก็พอทำได้ครับถ้าเสียงคนคุยสวนอยู่ผมก็เสียสมาธิในการพูดอะไรก็อย่างนี้ครับผมบางครั้งก็เสียงดังมากครับคนหลายคนเป็นสิบครับอยู่ในห้องผมสิบคนพอดีครับโอเคนะครับเราเริ่มดูรายละเอียดของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสาม ครับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดสิบเจ็ด รายนะครับ แปดสิบเจ็ด รายนี้มีเคสนำเข้า สิบสาม ครับผม สิบสาม รายและเป็นเคสในชุมชน หนึ่ง รายครับผู้ถือบัตร S Pass ครับผมที่เหลือก็เป็นเคสในหอพักคนงานนะครับหอพักคนงานก็ เจ็ดสิบสาม รายครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับครับสำหรับ
ได้ออกจากโรงพยาบาลคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลก็ สองร้อยสี่สิบสี่ รายนะครับ แล้วก็รวมยอดที่ได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รายครับผม ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รายนะครับ ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ยังคงอยู่ใน โรงพยาบาลก็ เจ็ดสิบหก รายครับผม เจ็ดสิบหก รายนี้ไม่มี ไอ ซี ยู นะครับ เดตวันที่ ยี่สิบสี่ กันต่อเลยนะครับ วันนี้ครับผม อ่าอันนี้เป็นข้อมูลนะตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงที่ สาธารณสุขสิงคโปร์อัปเดตเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นมา ช่วง เที่ยงวันครับ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าสิบเอ็ด รายครับผม ห้าสิบเอ็ด รายนี้เป็นเคสนำเข้าเจ็ดนะครับผม เจ็ดรายเคสนำเข้าแล้วก็มีเคสชุมชนหนึ่งรายครับผม เป็นคนสิงคโปร์ครับผม ที่เหลือก็เป็นเคสในหอพักคนงานครับ ในหอพักคนงานก็ สี่สิบสาม รายครับผม และยอดสะสมทั้งหมดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์นะครับ ที่เมื่อวานเราอัปเดตกันที่ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบสาม รายครับผม แล้วบวกเคสใหม่วันนี้เข้าไป ห้าสิบเอ็ด รายนะครับ รวมยอดก็เป็นยอดอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่ รายครับผม ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่ รายนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์ครับผม แล้วก็รวมยอดที่ได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับ รักษาหายออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รายครับผม ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รายได้รับการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็กรณีเสียชีวิตก็ยังไม่มีรายงานเสียชีวิตเพิ่มนะครับ ยังเป็นผู้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด รายครับผม ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นก็มีเท่านี้ครับผมแล้วก็อัปเดตกันวันต่อๆไปครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ ผู้เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาดูมาชมให้ว่าเป็นแรงใจพอมีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม